สวัสดีเช้าวันพุธวันที่1กรกฎาคมครับวันนี้ ประมาณ6 โมง 6 โมงครึ่ง นี่ครับ เมื่อวานนี่น้ำเต็มตรงนี้ก็ได้ปล่อย ได้ขุด ตรงคะนานู้นก็ปล่อยเข้าไปครับ ก็เหลืออยู่ขังร่องประมาณหนึ่งครับ ก็อันไหนโดนก็ ล่วงไปนิดๆไม่เป็นไรครับ ถือว่า ควบคุมธรรมชาติมันได้ ก็เข้ามาดูแปลงนี้ครับเนี่ย นี่ผึ้งกำลังผสมอยู่ครับ นี่ครับฝนฟักทองที่ถูกฝนหลังจากที่ฝนไม่ตกมาประมาณเกือบอาทิตย์แล้วเมื่อวานผมก็รดน้ำ แต่ว่าน้ำฝนกับน้ำรดนี่ยังไงก็สู้น้ำฝนไม่ได้ เพราะเขามีไนโตรเจนสูงไม่เหมือนไนโตรเจนสังเคราะห์ ครับเขียวชอุ่มเลยครับนี่ ลงไปนี่จมเลยครับ จมโคลน <laughs> เนื่องจากมันเป็นทุ่งนา เมื่อเช้านี่ก็ได้ตื่นมาแต่ตี 5:30จะมาผสมไม่ทันครับ จะตื่นมาแต่ตี 4เพราะว่าฟักทองมัน จริงๆก็ประมาณตี 4ถึงตี 4:30เขาก็บานแล้วแต่ว่า มันมืดครับ มาตี 5ก็ว่าจะมาผสม ก็ได้ดอกสองดอกครับนอกนั้นคือคนงานก็ทำไปหมดแล้วครับ นี่ครับดอกนี้ที่ผมได้ผสม เอาก็จะมีมดมาเลยครับ นี่ครับนอกนั้นก็คือ ผึ้งเขาผสมหมดเลย ละอองเกสรของตัวผู้ไม่เหลือเลยครับ เกลี้ยง นี่ก็จะมาดู ที่ผึ้งเขาผสมเมื่อวานว่าผลงานจะเป็นยังไงครับ จะพอได้ใช้งานต่อไหม ค่าจ้างก็เป็นน้ำผึ้งไอ้น้ำหวานจาก ดอกฟักทอง นี่ครับ ก็ยังไม่รู้แล้วครับนี่แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าแนวโน้มจะดีครับมันจะตึงๆหน่อย แต่ก็ต้องรอดู 2-3 วัน นี่ครับ ที่เพิ่งสมเมื่อวาน ว่าถูกน้ำด้วย ตอนที่ผมไม่อยู่นะไม่มีคนรดน้ำ นี่ครับ นี่ เมื่อวานนะครับนี่ใส่กิ้งเลย อันนี้ก็เมื่อวานครับนี่รู้สึกจะติดแล้วนะเนี่ย ติดครับนี่ เพราะลูกจะขยายแล้ว ถ้าไม่ติดหรือว่า มันจะไม่ขยายแล้วมันก็จะอยู่ ระดับเก่า แล้วก็จะ เหี่ยวเหลืองอย่างเงี้ย มีแนวโน้มว่าติดครับนี่ไวรัส เจอก็หักทิ้งแล้วครับ ปล่อยไปก็มี นี่ครับ นี่ก็จะฝ่อนี่ก็จมน้ำแล้วครับ แต่ฝนตกมาไม่ทัน นี่ก็ยังมีลูกสองต่อมาครับ รอลุ้นครับรอลุ้นนี่โอ้รู้สึกจะเหลือง ไม่ใสแล้วนี่นี่ก็ ฝ่อเหมือนกัน รอลูกสามครับนี่ สามสี่ ห้า ไม่ต้องห่วงครับ เครือหนึ่งไว้สัก20ลูกครับ ปกติว่าจะไว้เครือละลูก <laughs> มันเป็นไวรัสก็จำใจต้องไว้ครับ เดี๋ยว ถ้าอาหารสมบูรณ์น้ำสมบูรณ์ก็จะโตเองถึงเครือหนึ่งจะไว้สักสามลูกขึ้น นี่ก็ ออกอาการฟองครับ ครับก็จะมีออกมาเรื่อยๆปล่อยเข้าไปเรื่อยๆ เพราะว่ายังไงก็ไม่ทันผึ้งอยู่ดีครับ ปล่อยธรรมชาติก็จัดสรรเอง นี่ก็ถอดเกือบเดินแล้วครับนี่มันแฉะ ถอดเกือก <laughs> หนาจริงครับ มันเดินไปยากจริงๆนี่ขนาดผม นี่ขนาดระยะ ระหว่างร่องนี่ครับนี่4 ถึง 5 เมตรเลยนะครับ นั่นเพราะว่าตอนหน้าแล้งนะ3 เมตร นี่4 ถึง 5 เมตรนี่ก็ยังหนากว่าหน้าแล้งที่ผมปล่อย3 เมตรอีก เพราะฉะนั้นหน้าฝนนี่คือต้องปลูกห่างๆครับ แต่แล้วแต่นะครับ ถ้าใครอยากได้ลูกใหญ่ก็ปลูกห่างถนัดยังไงก็ได้แต่อย่าให้ถี่เกิน เดินยาก แต่ถ้าจะให้ผึ้งพวกนี้ผสมก็ปลูกถี่ได้ครับ อันนี้ก็ไปบังคับใครไม่ได้ชอบแบบไหน ลูกใหญ่จัดการดีๆก็ปลูกห่างๆนี่ว่าห่างแล้วครับนี่แต่ว่าระหว่างตัวนี้มันถี่อยู่ ระหว่างต้น เมตรหนึ่งจริงๆต้อง2 เมตร มันจะพอดีเลย นี่เดินไม่ได้ครับ นี่ครับผึ้งเพียบเลย นี่ก็มาอัปเดตครับไม่ได้มีความรู้อะไรมาแชร์ อัปเดตทุกวันว่ามันเป็นไวรัสน้ำท่วมเป็นยังไง มองไปเห็นจะเหมือนลูกหนึ่งนะติดเลยครับ เดินยากกับแฉะแล้วก็ หมาด้วย สังเกตเห็นลูกหนึ่งติดแล้ว นี่ครับลูกใหญ่แล้วแล้วก็ปั้นแล้ว <coughs> นี่ก็ติดเหมือนกันครับ นี่มันจะ เมื่อวานนี่ครับนี่ เมื่อวานนี่ติดเลยครับผมผสมเองครับนี่เดี๋ยวนี้ยังคาอยู่เลยก้าน ยังคาอยู่ ดีพึ่งก็ไม่ได้จับครบขนาดนั้นครับ นี่ก็พอไป พอสองลูกแล้วครับ ไม่เป็นไรปล่อยตามชาติ จะทำงานไม่ดีเดี๋ยวก็ไล่ออกครับ <laughs> ดูผลงานว่า ติดกี่เปอร์เซ็นต์ ผึ้งทำงานไม่ดีก็ไล่ออก นี่ก็ผสมเมื่อวานนี่ครับนี่ติดแล้วนี่ ติดเลยนี่อย่างเงี้ยขยายครับนี่ มันจะขยายใหญ่ แต่ถ้าไม่ติดเลยลูกมันจะ เท่าเดิมแล้วก็จะ ซีดเหลือง รู้สึกจะเห็นติดเยอะนะครับวันนี้ <coughs> ก็ เวลาก็ มากขึ้นไปเรื่อย นี่ครับนี่โอ้นี่หลายวันแล้ว อาทิตย์สองอาทิตย์นึงก็รู้แล้วครับนี่ นี่ไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่ติดครับนี่ นี่ไม่ติดแล้วครับนี่มันจะอยู่เท่าเก่าอย่างนี้เลยนี่ นี่ เท่าเดิม ออกมาเท่าเดิมก็จะเป็นอย่างนี้ ตอนที่มันบานก็จะเท่าเดิม ตอนมันฝ่อก็จะเท่าเดิมแต่ว่าถ้าลูกไหนติดนี่ เช้ามาเนี่ยมันจะขยาย แล้วลูกก็จะเป่ง เดี๋ยวต้องรอดูอีก2 วัน แต่ถ้าฝนดีอย่างนี้ ฝนน้ำสมบูรณ์นี่ ก็จะรู้ว่ามันติดเร็วไม่เร็วครับ เนี่ยอย่างดอกเนี้ยที่ผมว่าเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว เนี่ย เอ ก็เรียกอะไรนั่น กลีบดอกมันยังสดๆอยู่เลยครับนี่เห็นไหม แต่บางทีดอกไหนที่มัน หงายขึ้นเนี่ยแหละครับ น้ำฝนก็จะขังนะครับมันไม่ติดแน่นอน ก็จะรอลูกใหม่ต่อไป มีมาเลยครับนี่ไม่ต้องห่วง คนงานเรามีเพียบนี่ครับนี่รอผสม นี่ก็อีกสองลูก นี่ก็อีกหนึ่งลูก มีมาเรื่อย ไม่ได้คัดครับปีนี้บอกตรงไม่ได้คัดครับ เพราะว่ามันเป็นไวรัสเยอะ อย่างเครืออย่างเงี้ยว่าน่าจะมีเท่าไรก็ไว้เท่านั้นแหละครับ อาจจะเอาเก็บไปขายลูกอ่อนนิดๆหน่อยๆต้มดูความสมบูรณ์ของเครือหน่อย ก็อาจจะได้ไว้เครือหนึ่งหมายถึงเครือหนึ่งนะครับ เถาหนึ่งเนี่ยอาจจะไว้สองลูกที่มันมีสองเถาก็สองลูกเป็นสี่ลูกไปเลย ไว้แบบพันเล็กไปเลยครับ แต่ว่าอัดปุ๋ย ลองดูครับไม่ได้คัดปีนี้ นี่มีมาเรื่อยครับนี่ ได้ตั้งใจจะคัดให้เหลือหนึ่งลูกหรือสองสองลูก ต่อต้น ต้นหนึ่งก็มีเครือสองเครือ สามเครือก็เต็มที่สามลูกแต่นี้ผมจะไว้สี่ห้าลูกละ ต้นหนึ่ง ก็วันนี้ มาดูบรรยากาศครับ นี่ครับหว่านข้าวฝนตกมาพอดีเลย ผมก็จะตัดใบข้าววันนี้แหละครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับอัปเดตกัน แค่นี้นะครับเกลือวันนี้ก็ยังไม่ได้มี ความรู้อะไรมาแบ่งปัน ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับครับขอบคุณครับ